何ですか、兄さん。ちょっと静かにしてくださいよ。何。
ไม่ว่าคุณจะถูกแฟนทิ้งตกงานหรือว่าบ้านโดนยึดหรือว่าเครียดสะสมมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเราจะขอแนะนำวิธีการแก้เครียดที่ง่ายดายและสุดแสนจะประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณนั่นก็คือการหาอนิเมะตลกๆสักเรื่องมานั่งดูอยู่บ้านเพราะถึงแม้ว่าคุณจะถูกเมียทิ้งคุณก็สามารถที่จะนั่งดูคนเดียวหรือไม่ก็นั่งดูกับแมวได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากคุณยังคิดไม่ออกว่าจะดูเรื่องไหนดีแล้วก็ลองแวะเข้ามาดูก่อนได้ใน 10 อันดับอนิเมะที่ฮาที่สุดใน 3 โลก แต่ถ้าเกิดใครคิดว่ายังมีเรื่องอื่นที่ควรจะอยู่ในอันดับแต่ว่าเสือกไม่มีแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะจ๊ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยล่ะ อันดับที่ 10 mitsudomoe สามรั่วตัวป่วน เรื่องของเด็กฝาแฝด3คนที่บุคลิกไม่มีอะไรเหมือนกันเลยและถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กป .6 บวกกับลายเส้นที่โมเอะจนหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นการ์ตูนตลกใสๆแบบชินจังแต่ไม่ใช่เลยฮะไม่ใช่เลยมุกของเรื่องนี้ค่อนข้างจะจังไรนะไม่ควรให้เด็กดูคือมุกมันจะเน้นความจังไรและลามกบวกกับความรั่วของแฝด3คนนี้แล้วมันก็รั่วได้สมชื่อสามรั่วตัวป่วนมากเลยนะตอนอ่านมังงะนี่แทบจะไม่เชื่อว่าคนวาดเนี่ยเป็นผู้หญิงและที่สำคัญได้ข่าวว่าสวยมากซะด้วยนะ เรื่องนี้แนะนำเลยนะสำหรับคนที่ชอบลายเส้นแนวโมเอะโมเอะแต่ว่ามุก dark dark ตัวละครแฝด3คนนี้ก็น่ารักทั้งมิตจังฟุตบะแล้วก็ฮิโตฮะพูดง่ายๆเลยก็คือโคตรรั่วแต่ว่าน่ารักถ้าหากว่าใครดูนี่หลงรักแฝด3คนนี้แน่นอนสำหรับการ์ตูนแนว Slice of Life เรื่องนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะอ่านมังงะมาแล้วแต่ว่าดูอนิเมะอีกรอบนึงยังฮาแบบขำไม่หยุดอยู่ดีฮะ
鍵を閉めて。はい、除霊の邪魔よ。三女さん、はい、パンツパンツパンツ。งั้นก็คำแรกทานแล้วนะคะ
อันดับที่ 9 nichijou สามัญขยันรั่วอนิเมะเรื่องนี้นี่รั่วแบบรั่วของจริงรั่วเข้าขั้นต้องถามคนเขียนว่ามึงบ้าป่ะเนี่ยแต่ละมุกนี่ฮาหลุดโลกทั้งเรื่องหลุดโลกระดับที่คาดว่าคนเขียนมันต้องดมกาวมาก่อนวาดแน่นอนแล้วทั้งเรื่องนี้ไม่มีพล็อตอะไรเลยนะไม่มีทั้งพล็อตไม่มีทั้งเหตุผลแต่ฮาชนิดฮาน้ำตาเล็ดเหมาะสำหรับพวกชอบหยิบอนิเมะมาดูเป็นตอนๆไปเพราะหยิบตอนไหนมาดูก่อนก็ฮาเหมือนกันหมดสำหรับพวกชอบอนิเมะบ้าๆบอๆประมาณว่าผู้อำนวยการโรงเรียนจับกวางทุ่มเยอรมันซูเพกแล้วก็นักวิทยาศาสตร์จีนเนี่ยแต่เป็นเด็กปัญญาอ่อนแล้วก็พวกไร้สาระในโรงเรียนไปวันๆ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเอ๊ะ
Yeah, we're looking toots.
อันดับที่ 8 prison school โรงเรียนคุก หลังจากโรงเรียนหญิงล้วนฮัจจิมิสุโรงเรียนสำหรับกุลสตรีที่เพียบพร้อมเปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนสหแต่ว่าทั้งโรงเรียนมีผู้ชายแค่5คนแล้วก็ไอ้ทั้ง5คนนี้เป็นพวกขี้แพ้เรือนเกรียนๆซะด้วยสิกะว่าเข้าโรงเรียนนี้จะได้หลีสาวอย่างเต็มที่แต่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้หลีสาวครับติดคุกในโรงเรียนตั้งแต่วันแรกโรงเรียนบ้าอะไรรู้สึกมีคุกในโรงเรียนอนิเมะเรื่องนี้เป็น parody ล้อเลียนซีรีส์ฝรั่งเรื่อง Prison Break เปลี่ยนจากคุกจริงเป็นคุกในโรงเรียนแทนและใช้แต่วิธีเกรียนๆในการแหกคุกซะด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนจากผู้คุมคุกเป็นสภานักศึกษาใต้ดินแล้วสภานักศึกษาแต่ละคนนี่สุดยอดทั้งนั้นคนวาดนี่ออกแบบ character ผู้หญิงได้เยี่ยมยอดมาก
How clumsy of me. Gonna slip right by. Do your thing. Do your thing? Is Gakuto really that good at it?
สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะฮะอีกนิดนึงก็จะเป็นเฮนไตอยู่แล้วเซนเซอร์กระจุยกระจายทั้งเรื่องแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะมุกตลกนี่ยังเน้นแต่มุกลามกจังไรทั้งเรื่องด้วยนะฉาก erotic นี่เยอะมากแต่ว่าดูแล้วไม่ได้สนใจฉาก erotic ฮะนั่งฮาอย่างเดียวส่วนมุกหลักๆของเรื่องนี้ถ้าไม่ใช่พวกลามกจังไรนี่ก็จะเป็นแบบประมาณว่าแม่งเอาเรื่องที่โคตรไร้สาระมาทำแบบจริงจังแบบซีเรียสโคตรซีเรียสแต่ว่าพอดูแล้วเราแม่งก็เสือกอินไปกับมันซะด้วยนะเรื่องนี้นอกจากจะวาดสวยแล้วยังออกแบบ character ได้ดีมาก character ทั้งฮานะมาอิเมโกะนี่แบบมีสีสันหมดทุกตัวถ้าใครชอบอนิเมะวาดแนวเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วก็กึ่งกึ่งเฮนไตบวกกับมุกตลกแบบที่โคตรจังไรเรื่องนี้ได้กลายเป็นอนิเมะในดวงใจของคุณอย่างแน่นอน
Gakuto's such a bottom. This is bullshit! I never drilled anyone front or back! Right above me? The vice president's nether regions are moving away, then moving in, then moving away, then moving in, then moving away, then moving in, then moving away. In, away, in, away, in, away, in, away. No! It may be the greatest thing I've ever seen, but if I don't get back, I'm screwed!
Did I step on a rat?
อันดับที่ 7 asobi asobase
じゃなきゃセーフなの。あとビンタじゃなくてデカピン。
จัดกันไปอีกหนึ่งเรื่องนะฮะสำหรับแนวสามสาวสวยดมกาวมาแนวเดียวกับนิจิโจฮะไม่มีพล็อตเรื่องไม่มีอะไรเน้นความดมกาวอย่างเดียวถึงความรั่วความบ้าจะไม่เท่านิจิโจแต่ความฮานี่สุดยอดกว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะยังออกมาได้ไม่นานขนาดที่ว่ามังงะแปลไทยยังไม่มีแต่กระแสความฮาของเรื่องนี้นี่เป็นที่กล่าวถึงกันเยอะมาก
匂わない。はい、次。
แล้วอนิเมะเรื่องนี้จะสอนให้คุณรู้ว่าอย่าตัดสินหนังสือจากหน้าปก เพราะว่าถ้าเกิดดูจากแค่หน้าปกของเรื่องนี้จะคิดว่ามันเป็นแนวยูริหรือไม่ก็พวกตาแป๋ว ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นแนวพวกแบบเว่นเวอร์เรื่องความรัก แต่พอดูแล้วโอ้โหแม่งดมกาวหรือว่าดูดปุนมาวะเนี่ย
いや、ダメ、言えない。乙女の繊細なハートにの真実は残酷すぎる。にゃーんって。
ตัวละครแต่ละตัวนี่ก็เพี้ยนแบบสุดขีด ทั้งโอลิเวียลูกครึ่งที่เสือกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ต้องแกล้งพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ชัด และฮานาโกะสาวบ้านๆเปิ่นๆ กับโคซุมิสาวแว่นที่แบบโคตรเพี้ยน สักพักแม่งมีลุงแก่ที่ปล่อย laser beam จากตูดได้อีก ถ้าเกิดว่าใครดูเรื่องนี้รับรองฮาลั่นบ้านแน่นอน
ハウマッチっていう時に吸い込んで、もう一度舌の中に入れるのよ。あ、この人すごい。
花子様。
国家機構の一つらしい。
なるほど。
อันดับที่ 6 Devil is Part Timer ผู้กล้าซึนซ่ากับจอมมารสู้ชีวิต
おい、エミリア。
黙れ。貴様と話をするつもりはない。
いや。
เมื่อจอมมาร Demon Lord มาโอะกำลังจะยึดครองเอนเตอิสลาแต่เสือกเปิดประตู teleport ไปที่โตเกียว เสร็จแล้วดันกลับโลกจอมมารไม่ได้ต้องติดอยู่โลกมนุษย์พอมาอยู่โตเกียวแม่งก็ตกระกำลำบากเปลี่ยนจากจอมมารมาเป็นพนักงานร้านแมคโดนัลล์แล้วก็เปลี่ยนจากอยู่ในปราสาทจอมมารมาเป็นเช่าอพาร์ตเมนต์โกโกโซในโตเกียว แล้วทั้งฝั่งผู้กล้าที่ตามมาจะจัดการจอมมารแม่งก็กลายมาเป็นพนักงาน call center และแค่นั้นไม่พอนะผู้กล้าแม่งไม่มีดาบผู้กล้าต้องใช้มีดซื้อมาจากร้านทุกอย่าง100 เยนแล้วผู้กล้าแม่งก็ยังเสือกแอบชอบจอมมารอีกด้วยนะแต่ด้วยความเป็นผู้กล้าแม่งเลยต้องซึนเดเระแกล้งทำเป็นเกลียดจอมมารสมชื่อเรื่องเลยผู้กล้าซึนซ่าแล้วสักพักแม่งมีลูซิเฟอร์ตามมาอีกด้วยนะลูซิเฟอร์แม่งพออยู่โตเกียวก็เป็นพวกว่างงานวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเอาแต่แฮกเกอร์อย่างเดียวไม่รู้คนวาดแม่งคิดพล็อตเรื่องได้ยังไง
愛されてるな。鈴野さん、いつからそこに？マオさんのこと好きになっちゃいました。のあたりから。
อนิเมะเรื่องนี้มันจะเป็นแนวแฟนตาซีฮะ แล้วอนิเมะเรื่องนี้ฉากแฟนตาซีมันสวยมากด้วยนะ เหมาะสำหรับพวกชอบอนิเมะตลกที่มันมีพล็อตเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวซะหน่อย แบบประมาณว่าช่วงที่มันเป็นแฟนตาซีนี่ก็บูร่างผ่านช่วงตลกนี่มันก็โคตรตลก มีสลับ romantic comedy นิดๆเป็นระยะ แล้วพล็อตเรื่องนี้ก็โคตร create ด้วยนะ ผู้กล้าจากเอนเตอิสลามาเป็นสาวออฟฟิศ จอมมาร Demon Lord มากลายเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ แล้วเสือกไม่ยอมกลับโลกปีศาจอีก แม่งมาอยู่โกโรโกโซที่โตเกียว จัดได้ว่าเป็นอนิเมะที่ครบเครื่องอีกเรื่องหนึ่งทั้งภาพสวย ฉากแฟนตาซีก็ดี พล็อตเรื่องก็ create มีความฮากับความโรแมนติกสลับเป็นระยะระยะ
蝶々の大きい、いや、可愛いなーって。本当ですか？マオさんもそう思ってくれるかな？どうですか？
どうって？を変化させることができる。
จบกันไป 5 อันดับแรกแล้วนะฮะ เหลือต่ออีก 5 อันดับ และถ้าอยากจะรู้ว่าอีก 5 อันดับนั้นมีอะไรอีกบ้างแล้วก็ สามารถเข้าไปดูต่อได้ใน part ที่ 2อ้อแล้วอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
女体化など朝飯前ならぬスイーツ前だ。
今ならいける。おお、え、なんだお前は、見ない顔だが何者にゃ。
僕の名前はサイトでもしておく。
手紙をくれたのはお前か。
なにどうなってんだあれ、しかもめっちゃ可愛いじゃないか。知るかよ。
普通に考えろ。当然僕が女体化したに決まってるだろう。サイキクスをもといサイキクスコがな。
お、あの子。